ก็อันดับต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของ Touch ID ที่ถูกทำเป็น Generation ที่ สอง นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดของ Touch ID ค่อนข้างจะไม่เห็นถึงความแตกต่างมาก แต่ว่าสามารถรับรู้ได้จากการใช้งานโดยตรงนะครับ ก็ Touch ID โดยปกติของ iPhone ตัว หก แล้วก็ หก Plus นะครับ แล้วก็ iPhone ห้า เอส ซึ่งเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ก็จะมีการใส่ Touch ID มาคือเป็นการสแกนนิ้วมือนะฮะ แต่ในบางครั้งที่เราสแกนนิ้วมือเนี่ยอาจจะมีปัญหาเช่นว่าสแกนนิ้วมือไปแล้วก็ไม่ติดบ้าง หรือว่าอาจจะมีปัญหาตามมาบ้างว่าสแกนต้องสแกนหลายครั้งกว่าจะติด หรือว่าสแกนแล้วมันขึ้นว่า error ต้องไปใส่รหัส passcode เอาเองนะครับ ใน iPhone Generation ของ iPhone หก แล้วก็เอ่อ iPhone 6S แล้วก็ หก เอส Plus ขออภัยครับ ก็มีการปรับปรุง Generation Touch ID เนี่ยขึ้นมาใหม่นะครับ คือรองรับการกดที่ค่อนข้างจะจับลายนิ้วมือได้แม่นยำกว่าเดิม อ่านลายนิ้วมือได้ละเอียดกว่าเดิมนะครับ โดยรวมก็คือเหมือนกับตัวของ iPhone ตัวห้า อ่า iPhone หก แล้วก็ iPhone หก เอส Plus เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นประมาณเหมือนกับว่าเราใส่เข้าไปนะครับ มันจะเป็นการตั้ง Touch ID อยู่ตรงบริเวณหน้านี้นะฮะ จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้เราลองมาดูความไวของมันดูนะครับ ว่ามันไวขึ้นขนาดไหนนะครับ ถ้าสมมติว่าเราปิด แล้วเราสแกนนิ้วมือนะฮะ ก็ไวขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด คือถ้าดูผ่านวิดีโอจะไม่รู้ครับ ต้องต้องลองจับของจริงลองใช้งานดูจะรู้ว่ามันเร็วขึ้นกว่าเดิมจริงๆ แล้วมีความแม่นยำที่ค่อนข้างจะแม่นยำกว่าเดิมพอสมควรครับผม